สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีการเอาแถบตรงนี้ออกนะคะ เนี่ย อันนี้จะเป็นแถบกลับ อันนี้ก็จะเป็นแถบกลับหน้าจอโฮม ตรงนี้ก็จะเป็นการเปิดแอปที่เราเปิดแอปค้างไว้นะคะ ก็จะเป็นการเคลียร์แอปต่างๆนั่นเอง อ่า ก็จะใช้ของ Samsung Galaxy Note 10 Plus นะคะ เครื่องนี้ วิธีการก็คือให้เราเข้าไปที่การตั้งค่าค่ะ แล้วให้ไปที่จอภาพนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาค่ะ ไปที่แถบการนำทางตรงนี้นะคะ จากนั้นค่ะ ตรงนี้เราของเรามันติ๊กอยู่ที่ปุ่มนะ แล้วก็เป็นสัญลักษณ์แบบนี้ ให้เรามาที่ท่าทางการปัดตรงนี้นะคะ ให้คลิกตรงวงกลมตรงนี้เลย อ่า แล้วมันก็จะเด้งหน้าแบบนี้ แล้วให้เรากดที่ตัวเลือกเพิ่มเติมตรงนี้นะคะ มันก็จะมีสองแบบนะ ก็คือแบบแบบแรกก็คือมันจะเป็นสัญลักษณ์เป็นเส้นเส้นแบบนี้นะคะ มาแทนตัวที่อยู่ข้างล่างแบบนี้ การใช้งานก็จะเหมือนกันเลย ก็คือเวลาที่เราปัดขึ้นทางด้าน อ่า อันนี้จะใช้วิธีการปัดขึ้นนะ เราจะปัดขึ้นทางด้านขวาก็จะเป็นปุ่มกลับประมาณนี้นะคะ ถ้าปัดขึ้นตรงกลางก็จะเป็นปุ่ม Home หรือว่ากลับหน้าจอหลักนั่นเอง แล้วก็แบบที่สองตรงนี้ ก็คือจะมีแค่ปุ่มเดียวที่กลับหน้าจอหลักนะคะ เราก็จะเลือกแบบแรกแบบนี้เลยนะ อันนี้เดี๋ยวเรากดกลับไปนะคะ เนี่ยค่ะ เวลาที่เราตั้งค่าแล้ว ตรงด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นขีดเป็นขีดแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ มาแทนตัวนี้นั่นเอง สมมุติว่าเราไม่อยากให้มันมีขีดเลย อยากให้มันเป็นว่างเปล่าเลยนะคะ เราก็มากดเปิดตรงนี้ให้มันปิดนะคะ จากเปิดอยู่ให้มันปิด อ่า เดี๋ยวเราจะปิด ปิดคำแนะนำท่าทางนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงข้างล่างเราสังเกตตรงข้างล่างนะคะ หายไปแล้วตรงนี้ ไม่มีแล้ว แต่วิธีการใช้งานก็จะใช้งานได้ปกตินะคะ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตการใช้งานกัน เราจะกดกลับนะคะ แล้วก็กดเลื่อนขึ้นทางขวาค่ะ เลื่อนขึ้น แล้วมันก็จะกดกลับ เนี่ยค่ะ กลับแล้ว อ่า แบบนี้นะคะ สมมุติว่าเราเข้าแอป Shopee แล้วเราอยากกลับหน้าจอหลัก เราก็เลื่อนตรงกลาง ประมาณนี้นะคะ แล้วถ้าเราอยากเคลียร์แอป หรือว่าอยากเปิดแอปที่เราเปิดอยู่นั่นเอง เราก็เลื่อนขึ้นทางซ้าย เนี่ยค่ะ ก็จะมีแอปต่างๆที่เราเปิดไว้ ประมาณนี้นะคะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ค่ะ เพื่อนๆที่ใช้ Samsung Note สิบ Note สิบ Plus อยู่ก็ลองไปทำตามดูได้นะคะ ถ้าต้องการให้ตัวข้างล่างแถบนำทางข้างล่างมันออกไปสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ